สวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวกับแม่ติ๋วจ้า พี่น้องจ้า หม่ำจ้ะหม่ำชัยภูมิจ้า หม่ำเป็นพกได้ยายติ๋วก็เลยแกะออกมาสิไปเก็บพริก หลังบ้านจากข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆมาค่ะมา ยายติ๋วอุ่นข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้ะ อืม พี่น้อง อืม อาหารจานเดียว ยังทาลิตบ่ได้เด้อจ้ะ แพ้ยา กินกับพริกดิบ กับกระเทียม แซ่บจ้ะ ลูกชายมาปีใหม่เอามาฝาก แซ่บๆ กระเทียมกระเทียมกระเทียม กระเทียม เผ็ด เบิดหน่วยหนึงละจ้ะ ยอดพริก ยอดพริกอ่อนๆ กินได้จ้ะ มาเด้อมาแซ่บๆน้ำยายติ๋ว ข้าวร้อนๆ ลูกชายเอามาให้ แม่ติ๋วตาก สามแดด ให้แห้ง ทั้งพกนั่นแหละ มาสองพก ให้พ่อน้องพาไปพกหนึ่ง ปิดไว้มันจะเย็น ใส่ฝาไว้ ลงแต่คลิปเก่าหลายแต่วังป่วยบ่มีคลิปสิลงจ้ะ <coughs> ก็เลยมาให้คลิปกิน มาตามสภาพที่เห็นนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย